ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลากลับมาอีกครั้งนะครับผมก็แน่นอนนะครับผม Thailand Postmart นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับผมในโค้ดสแตมนะก็วิธีการนะครับผมง่ายๆนะครับคือคุณสมัครให้เรียบร้อยบัญชีมันจะเชื่อมต่อนะครับผมกับหลายๆส่วนนะครับผมเช่นในตัว J J Venture นะครับผมก็คือไอตัวนั่นแหละครับผม J เออนั่นแหละครับตัว J Mart นะครับผมแล้วก็ทำเกี่ยวกับสแตมนะครับผมโดยเฉพาะนะ เมื่อคุณได้รับมานะครับต่อที่หนึ่งก็คือคุณได้รับสแตมพร้อมแพ็กเกจส่งถึงบ้านตัวนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งให้กับคนที่ได้รับ รางวัลไปนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ให้ร่วมรางวัลนะก็ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่คนที่ยังไม่ส่งมาให้ผมนะครับผมส่งมาด้วยนะครับ อันที่สองก็จะเป็นสแตมอันที่สองนะครับผมความพิเศษของสแตมมีอะไรบ้างล่ะก็ครั้งแรกในอาเซียนนะครับผมครั้งแรกของศิลปิน เอ็น เอฟ ที มากถึงสิบแปด character นะครับผมแล้วก็ เอ็น เอฟ ที Legend ที่มีมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นนะครับผมรวมถึงกรอบ fun stamp นะครับผม แล้วมีระดับความยากนะครับผม Epic Rare Uncommon Common นะครับผมว่ากันไปนะก็ง่ายๆครับซื้อสมัครนะครับผมรับฟรีนะครับผมแค่นั้นเองแล้วก็กรอกรหัสนะครับผมส่วนการกรอกรหัสเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเอ่อเบลอนิดนึงนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมไม่ชัวร์ว่ารหัสนี้มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมผมก็เลยต้องขออนุญาตเบลอก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อคุณ redeem เสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมกด redeem ก่อนนะ redeem นี้มันจะมีเวลาถึงสิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นนะครับผม โอเคผม redeem แล้วนะครับ รอกันไปรอกันไป ปะคุย ขึ้นมาแล้วคืออะไรวะ เอ่อประหยัดสแตมของฉัน เอ็น เอฟ ที ที่ฉันได้รับ The Celeb Planet Celeb Planet คือใคร คือใคร เดี๋ยวสามารถกดเข้าไปดูใน JFIN ได้โดยตรงนะครับผมเพราะเหมือนกับเราสมัครแล้วนะครับเนี่ยครับนี่คือสแตมของผมนะครับผมนี่คุณสามารถ connect wallet ได้นะฮะนี่ translate มาจากเอ่อ transfer มาจาก Thailand Postmart นะครับผม ก็ สวยดีครับผมเป็น token ไอ ดี นะครับผมซึ่งเป็น ไอ ดี stamp นะครับผม ไหน Epic วะมันดูตรงไหนฟะเนี่ย น่าจะไม่เป็น Epic หรือเปล่ามีกรอบสแตมธรรมดา อืมเดี๋ยวนะ โอเคครับประมาณนี้แล้วก็ Connect Wallet ให้เรียบร้อยนะครับผมแค่นั้นเองนะครับคุณก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่ได้ของรางวัลไปก็ยินดีด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ